สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้อง วันนี้คลิปนี้พามาอาสมฤาษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดอาสมฤาษีเณรเฮาก็ไปเข้าศาลาบุญช่วยค่ะพี่น้อง เข้ามาศาลาบุญช่วยมาบูชาพานฟักทองไหว้องค์ฤาษีพรหมเมธ ลือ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 มหามุนีพรหมเมธสวหะสวาโหม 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 ขอให้ข้าพเจ้าและ FC ทุกๆท่าน มีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้อยู่เย็นเป็นสุข ขอโชคขอลาภกับอ่างน้ำมนต์ปู่ฤาษีพรหมเมธค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นอ่างฤาษีเณร ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่อาสมฤาษีเณรค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 6 นะคะ เอามาส่องอ่างน้ำมนต์มาเบิ่งตัวเลขมา เอาตัวเลขแม่นๆงวดที่แล้ว ลูกชายพ่อใหญ่โป้งเหน่งเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 4554 ถูกกันทั่วหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดถืกผู้ใดได้โชคได้ลาภกับอ่างอาสมฤาษีเณรเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นบอก 1771 เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็น 1771 7227 8228 7667 7997 7557 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่งหลายมุม เพื่อพี่น้องอยากวิเคราะห์อยากจับตัวเลขนะคะ ในมุมนี้สิเลข 6 ตัวมันมาเกาะอยู่กอง อยู่ตัวเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับมุมนี้ก็สิกระจายกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เลข 5 กับเลข 8 ก็สิอยู่มุมนี้ เลข 8 เลข 7 ก็อยู่มุมนี้ 728 716 719 972 7667 นี่ก็ดังๆค่ะพี่น้องค่ะ เลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกันเลยค่ะ บ่ดราม่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลข 6 กับเลข 9 นี่ บางคนก็ว่าแถ แต่ว่ามันก็คือความจริง มองกันคนละมุมนะคะเนาะ ผู้มัก 6 ก็ว่า 6 ไป ผู้มัก 8 ก็ว่า 8 ไปค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ว่า 9 ก็ชอบ 9 ก็ไปตามความมักความชอบของแต่ละคนค่ะพี่น้องค่ะ อยู่มุมนี้ก็สิเป็น 75 7117 อย่าลืม 7117 นะคะ ของ ลูกชายพ่อใหญ่โป้งเหน่ง เฮงๆนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นบอกเพิ่นมัก4554วันนี้เพิ่นมัก1771เนาะค่ะ มาเบิ่งมุมนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มุมนี้ก็สิ เห็นชัดได้จักหน่อยเลข7ก็สิอยู่ผู้เดียวเลข2ไปไอ้4ตัวเกาะกันอยู่หั่นก็สิ8 9 5 7 8 9ก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สิ บ่ได้จับตัวเลขให้ค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องจับเอาเองมักตัวใดชอบตัวใด ตัวใดมันอยู่ใกล้กันเกาะกันอยู่ งวดที่แล้วจับให้กับเขาอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กับปู่ฤาษีพรหมเมสาธุสาธุรวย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  โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ อย่าลืมให้กำลังใจ ยายวันนำเลยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะพี่น้องค่ะ